สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบปะกับบริษัท POSHTOOL นะครับ วันนี้เราก็มาส่งงานที่ อำเภอเมืองปายนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ นี่กำลังลอง test ยก รถให้ลูกค้าดูนะครับ ก็ตัวนี้เป็นลิฟต์ตัว 5 ตันคันบนนะครับ แขนสีเทาครับ ครับ เราก็มาดูแขนนะครับ แขนสีเทาเหล็กหนาครับ มาปุ๊บ นี่ก็เป็นตัวมอเตอร์นะครับ ไฟ 220 การใช้งานก็มีสลิงคู่กับโซ่ครับ โซ่อยู่ด้านหลัง กระบอกไฮดรอลิก หนาครับ ใหญ่ นี่ครับ ตอนเอาลงก็สามารถปรับลงช้าลงไวได้นะครับ เราก็สามารถปรับให้ลูกค้าไว้ได้ นี่ตอนเอาลงนะครับ ลงแบบนิ่มๆ มาชมยกเกียร์ครับ นี่ยกเกียร์ก็เป็น ยกเกียร์ตัว 2 กระบอกสูบครับ เวลาการใช้งานก็จะเหยียบขึ้นไวกว่า 1 สูบนิดนึงครับ และนี่ก็เป็นถังรองถ่ายนะครับ เมื่อเวลาเราน้ำมันเต็มปุ๊บ เราจะมา ปิดลมตัวนี้ เปิดลมตัวนี้นะครับ ใส่สายลมดันออก ตัวนี้ดันทิ้ง สีสวยครับ สนใจลิฟต์ก็ติดต่อบริษัท POSHTOOL มาได้นะครับผม